อู่ไพเลิศการช่าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวรถเกี่ยวข้าวนวดคอรวงเก่าญี่ปุ่น เช็คพร้อมใช้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
Yanmar GC เจ็ดสิบ ตู้แอร์
เครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบเทอร์โบ เจ็ดสิบ แรงม้า สามพันสามร้อยยี่สิบ ซีซี ถังน้ำมันจุ แปดสิบ ลิตร ตัวรถหนัก สามจุดแปด ตัน
หัวเกี่ยวกว้าง สอง เมตร ความจุถังอุ้มข้าว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ลิตร ขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิก
ทดสอบเลี้ยวสลับล้อนะครับ
มีระบบมอนโรเอียงตัวซ้ายขวาและขึ้นลง
อ่า
ช่วงล่างอิสระเลี้ยวด้วยพวงมาลัย
อีกครั้งหนึ่ง
เลี้ยวสลับล้อในที่แคบได้
เลี้ยวแรงนะครับสองข้าง คันนี้ลูกค้า ซื้อ สั่งให้ใส่แท็กใหม่นะครับ อ่าของที่อู่เราก็มีแท็ก ตรงรุ่นเลยนะครับอย่างดี อ่าทำความสะอาดนะครับ พวกนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่ อันนี้ของใหม่เลยนะครับยังไม่สึกเลย แบตใหม่นะครับ อ่า แบตลูกเขียว ระบบเอียงตัวนะครับ ระบบมอนโล เอียงซ้ายเอียงขวา ใช้งานได้นะครับ ยกตัวขึ้นนะครับ เพิ่มความสูง อ่า ใช้ได้นะครับ ท่อข้าว ไปกลับออโต้นะครับ ใช้ได้ปกติ ท่อกลับมาวางเองนะครับ อ่า ไฟติด อ่า ไฟหน้าไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟข้างบนไฟท่อ อ่า ที่คุมคอรวง เข้าสั้นเข้ายาวนะครับ อ่า ใช้ได้ ตัวสับฟางนะครับนี่ สับฟาง ฟางยาว ปึ๊บ สับฟาง โอเค ไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟส่องท้ายติดนะครับ ทีนึง อ่ะ เดี๋ยวลองวิ่งอีกทีนึง
ระบบปรับความสะอาดตู้นวดทั้งพัดลมตะแกรงและวงเดือน พร้อมระบบปรับความเร็วหัวเกี่ยวเพื่อดูดข้าวล้ม
มีระบบย่อยฟางละเอียดและปล่อยฟางยาว มีระบบหยอดน้ำมันหล่อลื่นโซ่และใบมีดรอบคัน ท่อปล่อยข้าวขึ้นลงอัตโนมัติและพับเก็บได้ เช็คพร้อมใช้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีอะไหล่สำรองแถมให้ เช่นเขี้ยวพลาสติก ใบมีด ข้อต่อโซ่ลำเลียงทุกขนาด พร้อมแปลภาษาไทยระบบในตัวรถให้ อู่ไพเลิศการช่างมีอะไหล่จำหน่ายจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่ไพเลิศการช่างได้เลยค่ะ อู่ไพเลิศการช่างตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ติดถนนใหญ่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลอู่ทอง สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์
และอย่าลืมกดติดตามช่องอู่ไพเลิศการช่าง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้ชมเป็นประจำ
เม็ด เม็ดสวยครับ เหม็นไม่แตก หยอดน้ำมัน มาดูหยอดน้ำมันนะครับ อ่าใบมีด โอเคใบมีดออกนะครับป่ะ ด้านข้าง อ่ากำลังมา กำลังไหลกำลังไหลนะครับ หยดลงมาแล้ว อ่ามาแล้ว น้ำมันเริ่มออกแล้วนะครับ อ่านี่ออก ออกนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับเปียกแล้ว อ๋อ อ๋อ มีน้ำมันเปียกแล้วนะครับ โอเค
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ
เลี้ยวสลับล้อ
สวัสดีค่ะ